5 มือถือน่าซื้อน่าใช้เดือนมกราคมปี 2026 มาดูกันว่าในเดือนนี้ครับมีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนน่าใช้บ้างนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้กันฝากเลื่อนลงไปกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราสักนิดนึงเมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go
และสำหรับคนที่สนใจนะครับสินค้าภายในคลิปวิดีโอนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือจะเป็น gadget device ต่างๆนะครับภายในคลิปนี้สามารถกดเข้าไปเช็คราคาพร้อมโปรโมชั่นสุดเดือดจากทาง Lazada ได้เลยตอนนี้เขา X กับ YouTube Shopping อยู่นะพร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทาง Lazada เลยครับ
โอเคก่อนอื่นเลยทุกคนคอนเทนต์นี้นะครับจริงๆเรามีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ได้ห่างหายไปนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนประจำเดือนผมแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยมันมีสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวออกมาเยอะมากแล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยน่าสนใจสุดๆไปเลยครับแต่ว่าต้องแจ้งทุกคนก่อนนะครับว่าราคาแต่ละรุ่นที่ผมแจ้งไปนะครับผมก็จะเป็นราคาเปิดตัวนะครับผมแล้วก็อาจจะมีบางรุ่นที่แบบเป็นราคาเซลล์นะครับผมก็อาจจะพูดไปแล้วก็ไม่ตรงกับที่คุณผู้ชมสามารถซื้อได้นั่นเองนะครับและถ้าเกิดว่ามีลิงก์สั่งซื้อยังไงเดี๋ยวผมให้ทีมหลังบ้านนะครับแปะไว้ที่ก้ามุมซ้ายล่างเลยนะครับผมเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับเรียกว่าเป็นรุ่นก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะยกมาทั้งซีรีส์นะครับผมนั่นก็คือ OPPO Reno15 Series ครับซีรีส์นี้เนี่ยเปิดตัวมารุ่นแรกก่อนนะครับเมื่อเดือนธันวาคมนะครับผมซึ่งก็ไม่นานมากนั่นก็คือ Reno 15 5G นะครับผมแล้วก็เพิ่งเปิดตัวมาสักแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะครับก็คือ Reno 15 Pro แล้วก็ Reno 15 Pro Max นั่นเองเริ่มจาก Reno 15 5G ก่อนผมโดยรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอ 6.59 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD ภายในหน้าจอเป็น AMOLED ครับ refresh rate 120 Hz ครับมาพร้อมกับ Snapdragon 7 Gen 4นะครับผมกล้องหลังให้มา 3 ตัวครับตัว main หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็ Tele นะครับ50 ล้านพิกเซลกันสั่น OIS ด้วยนะส่วนกล้องหน้า 50 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ 6,500 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 80 วัตต์กันน้ำกันฝุ่น IP69 ครับราคาเริ่มต้น 16,999 บาทเป็นความจุ RAM 12 Storage 256 นะครับซึ่งปัจจุบันผมเห็นราคามันหล่นลงมาแล้วนะครับเล็กน้อยนะส่วนตัว Pro นะครับผม Reno 15 Pro 5G เนี่ยให้ขนาดหน้าจอ 6.32 นิ้วนะครับผมภายในหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate 120 Hz นะครับชิปเซ็ตเนี่ยเป็น MediaTek Dimensity 8450 นะครับกล้องหลังนะครับให้มา 3 ตัวครับตัวเป็นหลัก 200 ล้านพิกเซลนะครับ Telephoto 50 ล้านพิกเซลแล้วก็ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้า 50 ล้านพิกเซลนะครับผมแบตเตอรี่ 6,200 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 80 วัตต์กันน้ำกันฝุ่น IP69 ครับราคาเริ่มต้น 29,999 บาทครับเป็นความจุ RAM 12 Storage 256 นั่นเองส่วนตัว Reno 15 Pro Max 5G นะครับผมตัวนี้ขนาดหน้าจอครับ 6.78 นิ้วนะครับผมหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate 120 Hz นะครับผมชิปเซ็ตเป็นตัวเดียวกันกับตัว Pro เลยนั่นก็คือ MediaTek Dimensity 8450 นะครับผมกล้องหลังสเปคเหมือนกันก็คือตัว main หลัก 200 ล้านนะครับมาพร้อมกับ Ultra Wide 50 ล้านแล้วก็ Tele อีก 50 ล้านกล้องหน้า 50 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ 6,500 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 80 วัตต์นะครับผมกันน้ำกันฝุ่น IP69 ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 24,999 บาทนะครับเป็น RAM 12 GB Storage 512 นั่นเองมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละรุ่นเป็นยังไงนะครับผมสำหรับราคาเนี่ยเรามั่นใจอยู่แล้วว่าแต่ละรุ่นเนี่ยราคามันแบบแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงนะครับผมถ้าเกิดว่างบประมาณหมื่นกลางๆเนี่ย Reno 15 5G ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นเหมือนกันกับรุ่นพี่นะครับผมชาร์จเร็วเหมือนกันกับรุ่นพี่นะครับผมถึงแม้ว่าชิปเซ็ตจะคนละตัวกันก็ตามแต่เรื่องของกล้องเนี่ยอาจจะเป็นรองเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตัว main หลักของเขาเนี่ยความละเอียดไม่ถึงขั้ 200 ล้านพิกเซล แล้วก็ในเรื่องของเลนส์ Ultra Wide นะครับผมตัวนี้จะให้มา 8 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับผมแต่ว่าส่วนเรื่องอื่นเนี่ยผมว่าพอๆกัน ส่วนตัว Reno 15 Pro เนี่ยตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบสมาร์ทโฟนกระทัดรัดนะครับเพราะว่าขนาดหน้าจอเล็กนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ได้ในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นดีด้วยชิปเซ็ตเป็นตัวเดียวกันกับตัว Pro Max เลยนะครับผมขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบานะครับผมแบตก็ถือว่าใช้ได้ 6,200 มิลลิแอมแล้วก็ได้ชาร์จเร็วเหมือนกันอีกด้วยเนี่ยแล้วก็ตัว Pro Max เนี่ยถามว่าเหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับคนที่อยากจะได้แบตอึดๆนะครับความจุเยอะๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยความจุเป็น RAM 12 Storage 512 กันเลยทีเดียวนะครับพอเราก็แบตเนี่ย 6,500 นะครับผมเหมือนกันกับตัว Reno 15 5G แต่ว่าได้ในเรื่องของกล้องนะครับผมกล้องหลังเนี่ยโอ้โหจัดเต็มเลยนะครับผมกล้องหน้าเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่าน่าจะได้ที่ตัว Pro Max นะครับผมถ้าได้ชิปเซ็ตตัวที่แรงกว่านี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่น่าสนใจสุดๆเลยนะครับโอเคต่อกันที่อันดับถัดมาทุกคนกับเจ้าตัว Honor X9d 5G นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้สเปคนะครับให้ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.79 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น 1.5K ขนาดหน้าจอเป็น AMOLED ครับค่า refresh rate 120 Hz นะมาพร้อมกับชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 6 Gen 4 นะครับผมกล้องหลังให้มา 2 ตัวตัวเป็นหลัก 108 ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ Ultra Wide 5 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมาอยู่ที่ 8,300 มิลลิแอมป์ครับเป็นซิลิคอนคาร์บอนนะแล้วก็ชาร์จเร็ว 66 วัตต์ตัวนี้ครับรองรับการกันน้ำกันฝุ่นครับ IP 66 68 69 แล้วก็ 69K นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าโหดมากๆเป็นความจุเดียวเลยก็คือ RAM 12 GB Storage 256 ครับราคาเปิดมาที่ 11,990 บาทนะครับผมใครอยากดูรีวิวแบบเต็มๆกลับไปดูได้ผมรีวิวไว้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้จะเด่นในเรื่องของความทนทาน Honor เนี่ยเขาเก่งเรื่องของความทนทนอยู่แล้วนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยเท่าที่ผมเคยลองใช้มานะครับผมนอกจากจะทนแล้วผมว่าการใช้งานโดยรวมเนี่ยผมว่า overall ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับเหมาะกับคนที่อยากจะได้มือถือที่ใช้งานยาวๆทนๆนานๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหผมไป test มาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำร้อน ผมเอาไปกระทืบโยนลงบันไดนะครับเอาไปหั่นผักต่างๆบาๆบอกเลยว่าเป็นตัวที่หลายๆคนนะครับผมให้ความน่าสนใจกับน้องเพราะว่าน้องเนี่ยทนมากๆจริงๆนะครับผมแล้วก็ใครอยากจะได้นะครับผมปัจจุบันไม่แน่ใจว่ามีโค้ดส่วนลดหรือเปล่านะก็สามารถหาซื้อกันได้แล้วในปัจจุบันนะครับผมและถ้าเกิดว่าไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะครับผมจิ้มตะกร้ามุมซ้ายล่างของพวกเราเลยนะครับผมโอเคต่อกันที่อันดับถัดมาทุกคนยกมาทั้งซีรีส์เช่นเดียวกันนะครับผมก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้นะครับกับเจ้าตัว Redmi Note 15 Pro Series นะครับย้ำว่าตัว Pro Series นะเพราะว่าจริงๆแล้ว Redmi Note 15 เนี่ยจริงๆเขามีตัว Redmi Note 15 5G ด้วยนะครับผมเป็นตัวน้องเล็กสุดของซีรีส์เลยเนี่ยแต่ว่าผมขอพูดตัว Pro Series แล้วกันเพราะว่าเป็นตัวที่ผมรีวิวแล้วก็เคยใช้มานะครับใครอยากจะดูรีวิวเต็มกลับไปดูได้โอเคโดยตัวที่ผมพูดถึงนะครับก็จะเป็น Redmi Note 15 Pro 5G แล้วก็ Note 15 Pro Plus 5G เนี่ยผมทั้ง 2 รุ่นขอพูดสเปคควบคู่กันไปเลยแล้วกันนะครับทั้ง 2 รุ่นครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.83 นิ้วเหมือนกันครับความละเอียดเนี่ยเป็น 1.5K เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าขนาดหน้าจอเนี่ยมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยเพราะว่าในฝั่งของตัว Note 15 Pro เนี่ยจะเป็นจอแบนนะครับแต่ว่าตัว Pro Plus จะเป็นจอโค้งนะครับผมตัวหนึ่งก็จะเป็น AMOLED ตัวหนึ่งก็จะเป็น Crystal Race AMOLED ก็จริงๆมันก็คือเหมือนกันแต่แค่ต่างกันแค่จอโค้งกับจอไม่โค้งเท่านั้นเองนะครับผมค่า refresh rate สูงสุด 120 Hz นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจอสว่าง 3,200 nits ทั้งคู่เลยนะครับผมชิปเซตต่างกันนะครับผมตัว Pro เนี่ยเลือกใช้ Dimensity 7400 Ultra นะครับผมแต่ว่าตัว Pro Plus เลือกใช้เป็น Snapdragon 7s Gen 4 นะครับผมแต่ประสิทธิภาพเนี่ยผมว่าจะแรงกว่าเล็กน้อยแต่ก็ไม่น้อยนะก็เยอะอยู่ประมาณหนึ่งกล้องหลังนะครับผมสเปคตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเพราะมาพร้อมกับกล้องหลัง 2 ตัวครับตัว main หลักเนี่ย200 ล้านพิกเซลกันสั่น OIS เหมือนกันแต่เซ็นเซอร์คนละตัวนะทุกคนก็จะมีแบบว่าถ้าจะไม่ผิดก็ไปดูในรีวิว <laughs> ผมพูดไว้แล้วนะครับผมส่วนอีกเลนส์หนึ่งนะครับผมจะเป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับกล้องหน้าต่างกันนะเพราะว่าตัว Pro เนี่ยให้มาอยู่ที่ 20 ล้านนะครับตัว Pro Plus ให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่ตัว Pro จะให้มาอยู่ที่ 6,580 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วตัว Pro เนี่ยรองรับ 45 วัตต์แต่ตัว Pro Plus ให้มาอยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วตัว Pro Plus รองรับ 100 วัตต์นั่นเองนะครับผมการกันน้ำกันฝุ่นความทนทานเหมือนกันเลยก็คือรองรับนะครับผมมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น IP 66 68 69 และ 69K ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ก็ทนใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งเดียวกันกับ Honor X9d 5G เลยก็ว่าได้ผมเห็นคลิปโปรโมทอะพี่บัวขาวแบบเอามาลองกาดเอามาแบบเหยียบเอามาเตะอะทุกคนมันก็ทนนะเท่าที่พวกผมไป test มาเนี่ยผม test แบบว่าระบบใกล้เคียงกันมากๆก็คือบันไดเหมือนกันน้ำร้อนน้ำเย็นช่อง freeze อะไรต่างๆเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าตัวเนี้ยจะมีเอฟเฟกต์นิดนึงผมในเรื่องของน้ำร้อนด้วยความที่เขาเนี่ยการันตีว่าเขารองรับได้สูงสุดเนี่ย80 องศานะแต่พวกเรา test เนี่ยเป็น100 มันก็เลยทำให้เครื่องน้องอาจจะแบบมีสรวนบ้างช่วงแรกอันนี้ย้ำว่าช่วงแรกเพราะว่าผมเนี่ยก็จะปล่อยให้น้องได้พักนิดนึงนะครับผมพักประมาณ 1 วัน แล้วก็หลังจากนั้นเปิดเครื่องติดใช้งานได้แบบปกติเลย มันอึ้งมากนะครับผมก็ถือว่าขอยอมรับว่ายุคนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันที่แบบว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้แบบแค่กล้องสวยอย่างเดียวนะทุกคนแต่ว่าต้องทนด้วย ซึ่งตัวนี้ก็ทนมากๆรองรับการตกจากที่สูง 2.5 เมตรเหมือนกันกับ Honor X9d เลย ความแข็งแรงความทนทานจะไปดูยังไง ก็ไปดูในรีวิวเพราะว่าผมทำไว้หมดแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องที่จะชอบตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องกล้องเพราะว่ากล้องเขาถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับผมเพราะว่า Redmi Note เนี่ยส่วนใหญ่แต่ก่อนเขาจะเน้นในเรื่องกล้องไงแต่รอบนี้มาโอ้โหทั้งกล้องทั้งทนสุดจัดนะครับราคานะครับผมในฝั่งของตัว Redmi Note 15 Pro 5G นะครับความจุเริ่มต้น RAM 8 Storage 256 ครับราคาอยู่ที่ 9,999 บาท ตัว Pro Plus นะครับผมตัวนี้ความจุเริ่มต้นนะครับผม RAM 12 Storage 256 ราคา 13,990 บาท จะขายเฉพาะ Xiaomi Store เท่านั้นนะครับมาดูอันดับถัดมาทุกคนก็จะเป็น Poco M8 Series นะครับผมยกมาทั้งซีรีส์เช่นเดียวกัน ก็จะมี Poco M8 5G แล้วก็ M8 Pro 5G นะครับผมซึ่งสเปคเนี่ยผมขอพูดคนละตัวเพราะว่ามันใกล้เคียงกันไหมไม่เลย <laughs> ถ้าไม่ใกล้เคียงผมก็จะพูดแยกนะครับผมเริ่มจาก M8 5G โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอ 6.77 นิ้วนะครับผมความละเอียดเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอเป็น AMOLED ครับค่า refresh rate 120 Hz ชิปเซ็ตเนี่ยเป็น Snapdragon 6 Gen 3 นะครับผมกล้องหลังครับให้มา 2 ตัวครับตัวหลังเนี่ย50 ล้านพิกเซลครับแล้วก็ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับผมกล้องหน้า 20 ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่นะครับผมจะให้มา 5,520 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 45 วัตต์นะครับผมการกันน้ำกันฝุ่น IP66 นั่นเองนะครับผมราคาตัวนี้ครับ RAM 8 GB Storage 256 เนี่ยราคาอยู่ที่ 7,999 บาท ส่วนในฝั่งของตัว Poco M8 Pro 5G นะครับตัวนี้ขนาดหน้าจอใหญ่กว่านะครับ 6.83 นิ้วนะครับผมความละเอียดเป็น 1.5K นะครับ panel หน้าจอเป็น AMOLED เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ค่า refresh rate 120 Hz ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 7s Gen 4 นะครับผมกล้องหลังให้มา 2 ตัวครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซลนะครับผมซึ่งเซ็นเซอร์คนละตัวนะครับตัว main หลักเนี่ยมีกันสั่น OIS ซึ่งตัวนี้นะครับผมใช้กล้องหลังเซ็นเซอร์เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเป๊ะๆแต่ว่า skin tone ก็อาจจะต่างกันเล็กน้อยจากที่ผมไปถ่ายมานะกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลแล้วก็แบตเตอรี่ 6,500 มิลลิแอมป์ครับชาร์จเร็ว 100 วัตต์นะครับผมกันน้ำกันฝุ่น IP 66 68 69 แล้วก็ 69K ทุกคนบอกเลยตัวนี้ก็โหดใช้ได้เช่นเดียวกันครับราคาเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นความจุ RAM 8 Storage 256 แล้วก็ราคาอยู่ที่ 9,999 บาท โดยตัว Poco M8 Series เนี่ยเอาจริงเห็นสเปคแบบตัว M8 Pro นะครับหน้าแบบหน้าทุบหน้าโยนนะครับหน้าจุ่มน้ำเหมือนกันแต่น่าเสียดายนะครับที่รีวิวของผมเนี่ยไม่ได้ทำขนาดนั้น เพราะว่าน้อง M8 เนี่ยเขาไม่ได้ท้ามาให้แบบเฮ้ยให้โยนลงบันไดให้แบบว่ายองเหยียบได้เลย ให้จุ่มน้ำได้เลยเหมือนกับเจ้าตัว Honor X9d แล้วก็เหมือนกับเจ้าตัว Redmi Note 15 Pro Series นะครับแต่ว่าจากเลขสเปคแล้วเนี่ยถามว่ามันน่าลองมันก็น่าลองนะทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้ทำเท่านั้นเองนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมทำคลิปสั้นให้ <laughs> แต่จากที่ใช้งานมาทุกคนผมถือว่าเป็นซีรีส์ M ที่เขาอัปเกรดมานะครับส่วนใหญ่ซีรีส์ M จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมก็จะเป็นตัวงบน้อยๆนะครับแต่ว่าสเปคคุ้มค่าแต่รอบนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่อัปเกรดราคาขึ้นมาที่รองรับ 5G สามารถถ่ายกล้องได้สวยๆ และทุกคนแบตอึดๆ และที่สำคัญทนๆด้วยจอก็ถือว่าสวยใช้ได้สำหรับ Poco M8 Series ตัวนี้ใครอยากจะได้นะครับอยากจะลองใช้งานนะครับหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปดูคลิปรีวิวได้นะครับและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายทุกคนเนี่ยผมอันดับนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆหมาดๆเลยนะครับก็จะเป็นไปไม่ได้ครับ Samsung Galaxy A07 5G ครับโดยรุ่นนี้ครับสเปคให้ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้วครับภายในหน้าจอเป็น PLS LCD นะครับค่า refresh rate 120 Hz นะครับความละเอียดเป็น HD Plus นะชิปเซ็ตเป็น Dimensity 6300 นะครับกล้องหลังให้มา 2 ตัว ตัวเป็นหลัก 50 ล้านพิกเซลแล้วก็ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลครับกล้องหน้าเนี่ย 8 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์กันน้ำกันฝุ่น IP54 ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมี 2 ความจุนะครับความจุเริ่มต้นจะเป็น RAM 4 Storage 128 ครับจะขายเฉพาะช่องทางออนไลน์แล้วก็ Operator นะครับผมราคาอยู่ที่ 5,499 บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อตัวที่เป็น RAM 6นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับตามร้านค้าจำหน่ายทั่วๆไปนั่นเองนะครับผมถามว่าตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้าง คือจริงๆซีรีส์ A07 เนี่ยมันมีความน่าสนใจตั้งแต่ A07 LTE แล้วตั้งแต่ที่ผมรีวิวไว้ตอนนู้นนะครับผมซึ่งราคาน้องดีมากนะครับผม performance ก็ดีการใช้งาน experience ต่างๆ ดีหมดนะครับผม Samsung เขาเล็งเห็นก็เลยรู้สึกว่าต้องอัปเกรดมาเป็นตัว 5G และตอนนี้มีแล้วนะครับผมในราคา 5,000 บาทนิดๆเท่านั้นเอง จากการที่ผมลองจับสัมผัสมาอย่างแรกเลยเครื่องสวย เครื่องสวยมาก ถึงแม้มันจะคล้ายคลึงกับตัว LTE แต่ว่าในเรื่องของสีแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะสวยงาม แต่น่าเสียดายที่ความละเอียดของเขาถ้าได้เป็น Full HD Plus เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว้าวสุดนะครับชิปเซ็ตเองถือว่าทำได้ดีนะประหยัดแบตรองรับ 5G ได้แบบใช้งานได้ทั้งวันนะครับผมในเรื่องของการรับประกันความปลอดภัย UI ใช้ง่ายและที่สำคัญกล้อง 50 ล้านของ Samsung ครับถือว่าสวยเลยและแบต 6,000 นี่แหละถือว่าเป็นอะไรที่ Samsung ไม่กักแล้วนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็จะมีรายละเอียดอื่นๆนะครับผมที่น่าสนใจอีกนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะได้รีวิวช่วงไหนนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีสินค้าเดี๋ยวผมให้น้องแปะไว้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างเลยนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ช่วงเดือนมกราคมปี 2026 นี้นะครับผมต้นปีแบบนี้ครับเรียกได้ว่าเดือนแรกของปีแบบนี้แต่ละรุ่นเปิดมาได้น่าสนใจสุดๆ แล้วก็มีข้อสังเกตข้อดีแล้วก็เรทราคาที่แตกต่างกันออกไปเนาะแล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยผมก็ได้ใช้งานเองบ้างนะครับผมบางรุ่นก็อาจจะเป็นแฟ้มหรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้งานมาแต่ว่าอาจจะผ่านมือมาทำเป็นคลิปสั้นมาก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับผมแต่ละรุ่นเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แค่ 5 รุ่นเนาะวันนี้ผมยกมาทั้งซีรีส์เลยนะครับใครชอบรุ่นไหนนะครับอยากจะให้ผมไป test รุ่นไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะมือเจ็บมานะครับพยายามนะครับผมจะอัดทำคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มอื่นนะครับผมเรามีทั้ง YouTube นะครับ Facebook Instagram นะครับ TikTok นะครับผมหรือว่า Lemon8 ต่างๆนะครับชื่อเหมือนกันหมดเลยครับ ZZT Search เข้าไปเจอพวกเราแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อย